สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง มีหยังบ่มื้อนี้
นี่
ที่วัดมีหยังบ่มื้อนี้
อ่า ผัดอิหยังก่อนยำขนมเส้น
มีหยังวะ สวัสดีครับพี่น้อง
อยากหัวซื้อช่องนี้หยังค่ะ
ฮะ
คันเว้าคันเว้าหยาบๆก็ว่าช่องคลอดเหรอวะ
YouTube พิมพ์ไปด้วย พิมพ์ว่าบ่าวตุ้ยด้วยนะพิมพ์ว่าบ่าวตุ้ยนะครับนะบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL คนที่ตามอะไรดอกแสนสาม
บริจาคคอยได้เนาะได้ละขนมเส้นเขาว่าจะ
เดี๋ยว
อยู่ว่างได้ก็สร้างข่อยจ้องนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเซลลงเพจสำหรับเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์
ใช่จักสวยแน่เออ
คอยคอยจ้องนะฮะเด้อแดง
ได้เลยสำหรับแตงกวาได้เลย
แต่ว่าข่อยอยู่ไกลๆนะฮะข่อยอยู่ข้างแท่งหัวดอก
แตงกวาถามมันดีลองเพลงบ่เป็นบ่
สารเขาจะเหยียบได้ล่ะ
ขนาดเต้นอย่างเดียวค่ะนะฮะ
เรียนอยู่บ่ครับยังเรียนอยู่บ่ปีไหนล่ะ เรียนอยู่ไส
เทคนิคค่ะ
เทคนิคไหน พี่น้องครับเทคนิคบุรีรัมย์นะพี่น้อง คืนนี้ลำโพงซ้ายครับ น้องแตงกวาแน่นอน
จะไปเชียร์ได้มันต้องเชียร์เจ้าของบ่ได้
นางเอกชัดๆนางเอกชัดๆเลยนี่
ว่าไปเถอะว่า
สะอ่อนเนาะอยู่บ้านนี่บ่อยู่บ้านนี่บ่อยู่บ้านไหนได้บ่ครับ ผู้สาวซาตัวเนี่ยเนี่ยขนาดแค่ออเดอร์แค่แค่แค่ผู้เดียวได้เนี่ย
บ่แม่นเขาซาดอกเขาว่าให้ฟัง
นี่ครับพี่น้องของแท้โอ้ยสะอ่อนก้อยไปเฮา
ได้ละกระบวงคนที่ไหน
นางเอกเลยเนาะนานใช่บ่นานที่งานขอยยังว่านางเอกเด้อน่ะ
มาได้เลยขอหลายๆ มือจะบ่ได้
เอาถามนี่ร้องบ่เป็นหรือบ่ล่ำบ่เป็นหรือบ่จักหน่อยก็บ่ได้เลยเตี่ย
ใส่กระบวงอ่ะ
ไปออดิชั่นเด้อไปออดิชั่นเด้อ
โอ้ขอบคุณครับขอโทษ
นางเอกชัดๆเลยเนี่ย
เจริญเจริญนะครับถ้าทุถ้าทุอายุมันคนยืนความเจ็บใจได้ความไข่ใจมี
สาธุ
มีลูกมีเต่าก็บอกง่ายสอนง่ายเป็นเจ้าคนนายคนเด้อ
สาธุกินไปไป
ปลูกเดี๋ยวปลูกของก็ปลูกได้จะไปปลูกเจ้าคนลำจะคาดเลี้ยงรับผิดชอบอีกให้แม่ก็บอกให้พ่อก็บอกเจ้าของที่มันจะเครียดลำบากเจ้าของตัวว่าไปตลอดวะ
แมน บ่ไปใส่ดอกข่อยนั่งอยู่นี่แหละ
ไปสาวค่ะไปสาว
ป้าเฝ้าละเลยพาเก็บของกลับบ้าน
ใส่แม่มันอยู่ใส่
นี่แม่นี่แม่
โอ้ยสมมติมันนั่งกัดเขียวอยู่แม่บ่บอกส
แม่นี่พ่อนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตบาดครับเด้อ
แม่เบิดแล้วนะมื้อนี้
คือนางเอกแม่คุณเพิ่นให้แม่คือแบบ ผมยังว่าไปแล้วร้องเพลงบ่เป็นบ่ลูกน้องสาวนี่นะ
ตาเจ้าคือถึงแต่
บ่ถึงจังได
เนาะ
ค่อยฮู้แล้วว่าได้ไผค่อยฮู้แล้ว
อันนี้ก็ไม่ใหญ่เด้นี่
แม่ใหญ่อีก
เอออันนี้ไม่ใหญ่อันนี้ก็ไม่
ค่อยฮู้แล้วว่างามได้ไผ
ง่ายงามได้ไม่ใหญ่มันบอก
อ่าลูกสาวร้องเพลงบ่เป็นดีตินางเอกเด้อนี่อีหลีเด้อนี่ใส่สุดเพชรไปฟ้อนเสิร์ฟเนี่ยโอ้ยบ่บ่เบาเลยล่ะนี่เพิ่นเรียนโอ้เรียนให้จบก่อนนี่หลายจังว่ากันดอกบ่ยากดอกสอน
เออได้หลานเรียนจบแล้วติดติดต่อไป
ไปออดิชั่นผมว่าบอดมื้อนี้บอสโจเขาว่าได้ไปไหมไปลังหันเลยไปลองเลยเออ อ๋อสิบเก้าปีถือว่า โอ้พอดีด้วย เรื่องจริงนี่นี่ โอ้ยกับบ่เราจนถูกแห้งบ่ถ่วงแล้วเนี่ย โอ้ยเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเขาเจ้าว่าแซ่บแซ่บแซ่บนี่ครับพี่น้อง อืมสะอ่อนบ่ยากดอก ผู้ดังจะไปเฮ็ดเอาก็ได้ดอกให้ใหญ่กันอีกจักหน่อย
เรียบเพชรงามงามอยู่
สวยสวยจริงอะไรจริง อันนี้เรื่องจริง
โอ้ยคือแดงแห้งแท้
สภาพทีมงานเด็กหน่อย เขาว่าป๊าดจะมาเบิ่งเด้อเดี๋ยวว่าลงทางสะอ้อนสะอ้อนมาซะไปเด้อไปเด้อถ้าเราเพลงเป็นนี่ผมว่าบอลลำได้นี่
แนม
เนาะ
ในนี่หมอลำ
ฮะ
ซื้อหยัง
เต้นได้บ่
บ่บ่บ่หูเต้น
แซ่ว่าเด็กเรียนเนาะเด็กเรียบร้อย
ให้เขาจบก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก็ฮู้เขาถนัดอีหยังว่าติ
เอาพี่น้องครับวันนี้มาให้กำลังใจกันที่วัดไตรไตรรัตน์เนาะ
วัดใจรักบ้านห้วยสลา
วัดไตรรัตน์เอ่อ บ้านห้วยศาลาตำบล
น้องบัวโคก
โนหนองบัวโคกอำเภอลำไปมาจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องพบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ที่สำคัญคือของแถมน้องแตงกวาลำโพงซ้ายนะพี่น้องสาวซาบ้านนะบ้านห้วยศาลาเนี่ยนะผมมาตั้งใจเรียนได้หล่ะเด้อนั่งเอกสั้นๆแหละเนี่ยเอ้านี่นั่งเอกสั้นๆเลยแหละพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อขออนุญาตบาครับเด้อบ่หยอกหยังก็อย่าว่ากันเนี่ยพี่น้องสะอ่อน
เขาเจ้าว่าผู้สารไว้ก่อนสิว่าอยู่
ใส่แม่
เขาเจ้าว่าผู้สารไว้กลางนาเวทีก่อนสิว่าอยู่
อันนี้อันนี้อันนี้บังคับหรือบอก
บอก
เอา
บอกบังคับพร้อม
อีกจักหน่อยกันแม่ให้เขาเขาเจ้าตั้งไว้ที่เราก่อน ประมาณสักบ่ายสาม
นั่นแหละเราก็โทรมาเด้อว่าผู้สารแล้ว
ครับบ่ายสาม
ผู้สารแล้วว่าสิก็โทรมาเด้อ
ครับ สะอ่อน
โค
นางเอกเนาะนางเอกสัสๆเนาะนั่นทีมงานข่อยเห็นมองว่า นางเอกสัสๆเลยเนี่ยเอาข่อยไปก่อนไปก่อนโอ้ยอดมาได้นี่ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องโอ้ยสะอ่อน นี่ครับพี่น้อง
เออทำบุญแล้วก็พากันตีฆ้องประกาศให้เทวดารับรู้ว่าเราได้มาทำบุญมื้อนี้
สะออนสะออน
รับรู้เป็นสักขีพยานว่าได้มาทำบุญแล้วเด้อทางวัดไตรรัตน์เพิ่นได้ตั้งกองบุญทางเทศมหาศาสตร์เพิ่นก็ได้ตั้งกองบุญเพื่อสมทบทุน
นี่ครับพี่น้อง
อุโบสถ
มานั่งยังอยู่นี่คือบอกไปหารับหานอน สวัสดีแม่ดวง
สวัสดีค่ะ
คือบอกไปหารับหานอนมานั่งยังอยู่นี่
บ้านในหมองกลางเต็นท์อยู่
เออโอ้ยบ้านนี่บ่ท่านมีหยังเลยผู้แสบผู้สาวกับบ่มีให้เห็นเลยนะ
เอ้ย
คือจะบ่ท่านมีเลยนี่
ข้าพเจ้าแหม่
ฮะ
คือว่าไปร้านยำขนมจีบนี่แหละ
ใส่
ข้าพเจ้าแหม่
ใส่
ข้าพเจ้าแหม่
มาใส่อีก
เอ้ย
ผู้ใดว่า
ไอ้บ้านหูเองนี่ล่ะ
<laughs> อย่าว่าได้สายรายงาน กูรู้แล้ว ลูกชายมันบ่
บ่
ลูกชายเจ้าสองคนมารายงานแมันบ่
บ่มี
อุ้ยบ่มีผู้แสบผู้สาวเลยบ่ทันมีไผเลยบ่ทันได้ทายหยังเลย
อีกาอีกาเลียนไก่วัน
อืม
เขาขาบข้าว
กาบินมาบังหันบอกเลย
ข่อยบ่ได้สนใจดอกบ่มีดอก โอ้บ่ผ่านบ่ผ่านบ้านนี่บ่มีผู้แสวผู้สาวเลยบ่มีให้ทายเลย คือเจ้าคือเสียไว้ข้าพเจ้าน้ำก็บ่มีเด้อจ้ะ
อืมคนจังเจ้าค่ะบ่มีคันบ่แม่นผู้สาวเจ้าบ่ย่างไป
ใส่คอยเจ้าสั่งข่อยไปเอาน้ำแม่นบ่
ข้าพเจ้าโลด
มันบ่มีน้ำเด้อเจ้าน้ำเย็นหา
บ่แม่นเด้ไอ้เรื่องน้ำนี่ขี้คร้านปฏิเสธบ่ไปอยู่แล้ว
ข่อยย่างไปเอาน้ำถามผู้ใหญ่พงแม่เรื่องจริงน้ำ
บ่ต้องไปหาพญาพ่อพญาพ่อแล้วย่างไปทีหลัง
ก็กระทะก็เราเห็นบ่ล่ะเห็นบ่เห็นข่อยบ่มันบ่มีน้ำ
ก็บ่เห็นเหรอเจ้าหนีจากเราเหรอ
เอาข่อยก็ย่างไปเอาน้ำน้ำบ่มีแม่โอ้ย เจ้ากับข่อยเป็นห่วงเจ้าคือหยังนี่
สังกะสีสังกะสี สังกะสีจงป่องให้ออกด้วยนะ ไม่จงไม่ได้นะ สังกะสี
มาจงแง่ขาข้อมสิ
ต้องจงป่องให้ออกด้วยนะ
เอาครับพี่น้องกูอยากอีสากเสียงตาโอ้ยอย่าว่าเถอะโอ้ยอย่าว่าเถอะเออกูหนีก่อนอย่าว่าเถอะปวดพ่อพี่น้อง ตัวไม่ใช่ดวงมาได้เลย ตัวหยังมาได้เลยพี่น้องปวดเนาะไม่ใช่ดวงนี่ตัวเรามาได้เลยตัวนี้ ตัวมาได้เลยมันหูดิไปหูเบิดเลยเอา
เปิดไปเอาอยู่ในรถเจ้าของมา
กันนั้นนั่นบ่มีมันเบิดแล้วแหม่
ไม่ใช่ หมายถึงว่าถ้ามันมีอะไปเอามาไว้หน่อย ไม่ใช่ว่าจะกิน
ก็เดินไปแล้วมันไม่มี
โมเมนบ่ได้ว่าจะกินน้ำ
เข้าใจโยมมันแต่ใครเขาว่าให้เจ้ากินน้ำมา พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้
แต่รับผิดชอบแล้วบ่อยากคืออย่างไรอย่าง
คลิปหน้าจะพอไหมแห้งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL น้องแฟนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปไปกันได้มองกลาง.